อันนี้เราชนเลนกับม้านะ เห็นเมื่อก่อน เขาบอกว่ายีน่านี่ชนะทางม้า ไม่รู้จริงหรือเปล่า ต้องลองดู
สาดกันมันยันวาง
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
จากคนเลย อัพหนึ่งยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
หากเป็นศัตรูแล้ว ก็จะเป็นศัตรูตลอดไป
เจอเว็บ น่าจะอัพสอง เขาสกิลก่อน
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
ลาดไม่ได้เสียดาย ตอนนี้เขาก็สี่ก่อน
หากเป็นศัตรูแล้ว ก็จะเป็นศัตรูตลอดไป
ตีฟูอยู่แล้วก็เจอเว็บไปก็ได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
สกินสวยๆหมดเวลาเล่นแล้วเหรอ เสียดายจัง ม้าเขาเข้ากลางนะ เดี๋ยวเรารีบเคลียร์คีป ให้คีป
ผลไม้พิเศษ
คนเลยนะ
ที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ หินอันดูรา
เราวิ่งไปป่วนให้เขาได้เงินน้อยลง
ประกบดาบ
ไม่มีคำว่าระมัดระวังเกินไปสำหรับความพ่ายแพ้
Dragon and Slayer have appeared.
แยกออก ถอย
ทำลาย
รวมตัวเตรียมบวก
ใครก็
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
Executed.
ประกบดาบ
เขาตังค์นะมันต้องเวทตอนนี้คือฟรีอยู่
<laughs>
ไปเอาเวฟไป
เยี่ยม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี แยกออก
หากเป็นศัตรูแล้ว ก็จะเป็นศัตรูตลอดไป
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
เขาเล่น ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
Dragon has been defeated.
ประกบดาบ
โอ้โห
ถอย แยกออก โจมตี Dark Slayer โจมตี
Slayer has been defeated.
ทูเลน
สิ่งที่มีเลือดออกถูกฆ่าได้ทั้งนั้น
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้วประกบดาบ
ตาย
You have defeated an enemy.
แยกออก
เดี๋ยวก็4 นาทีแล้วตีป้อม
An enemy has been defeated.
ตี
ประกบดาบ
ใหญ่ แรงๆหน่อย
ศัตรูเลนมังกรแนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your team has destroyed a tower.
ไปรีแล้ว
หากเป็นศัตรูแล้ว ก็จะเป็นศัตรูตลอดไป
ถอย แยกออก
น้อยจ๋า
ประกบดาบ ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
Ultimate.
แยกออก
Onslaught.
อันนี้เทียร์ต่อเลยไหมยืนโง่ๆไม่สนใจที่ไหน
กิล ultimate
Double kill.
พร้อมแล้ว ประกบดาบ
คือ ว่า
Your team has destroyed a tower.
อดใจไม่ไหว
เฮ้ยยะ
Your team has destroyed a tower.
แค่นี้เลย รอหน่อยเอาไหมสักหน่อยไหม เขาไม่เล่นด้วยนะ
ผลไม้พิเศษที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ หินอันดูรา
Your team has destroyed a tower.
เล่นบอลบวกกันสบายเลย
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
An enemy has been defeated.
แยกออก
ยีน่าตอนออกมาใหม่ๆนี่ตัวโปรดผมเลยนะ
ผลไม้พิเศษ
An enemy has been
แล้วผม
ที่หา
defeated.
รู้สึกเล่นบนคอม บอร์ดนี้เป็น
ถอย
Your team has destroyed a tower.
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
An enemy has been defeated.
อืม ดูดูดู
Dominating.
นี่คือราคาของความโลภ
Your team has destroyed a tower. Double kill.
หากเป็นศัตรูแล้ว ก็จะเป็นศัตรูตลอดไป
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที รวบตัว
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
เพื่อนจะตีคนแต่เราจะทำเวฟล่างก่อน
ประกบดาบ
พยายามเคลียร์เวฟก่อน
Slayer has been defeated.
ทุกสิ่งที่มีเลือดออกถูกฆ่าได้ทั้งนั้น
ตี
ถอย ถอย ระวัง Abyssal Dragon ให้ที ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ถอย
คิวกันหมด
ถอย
Dragon and Slayer have evolved.
Ultimate.
ประกบดาบ
Double kill. Shut down.
ถอย
หากเป็นศัตรูแล้ว ก็จะเป็นศัตรูตลอดไป
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ความเชื่อใจนั้น
ระวังพุ่มไม้ด้วย
<laughs> เยี่ยม
ประกบ Legendary.
ถอย
โอ้โห
นี่คือราคาของความโลภยังไง
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
นี่ นี่ถ้าเป็นคอนคอมมานเดอร์นี่ตายแล้วนะลุมขนาดเนี้ย ดีนะนี่แค่ไดมอนด์
แยกออก An enemy has been defeated.
ไว้ล่างไว้เคลียร์รถถังก็พอ
Legendary!
นี่คือราคาของความโลภยังไงล่ะ
Double kill!
ไปทำเว็บบนครับ
Your team has destroyed a tower. แยกออก An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ข้าจะไม่ยอม
นี่คือราคาของความโลภยังไงล่ะ
Legendary! Ace.
กดท้ายไม่ทัน
An enemy has been defeated. Victory!
โลกสงบสุขแล้วนะ ตีไดมอนด์ ถ้ามีอะไรขัดใจหรือ อยากแนะอะไรก็คอมเมนต์ได้นะ เป็นเมนยีน่า เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเข้ามือแล้ว ให้มาฝึกเล่นสักหน่อย